แล้วชีวิตก๊วยเจ๋งจะเป็นยังไงต่อ
หลังการจับกุม ตำรวจเนี่ย ก็จะนำตัวเด็ก ไปที่สอนอท้องที่เพื่อสอบถามเบื้องต้นก่อน ในกระบวนการนี้ก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย หลังจากนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ถึงจะนำตัวเด็กส่งต่อไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ศาลเนี่ยพิจารณาการจับกุมว่าเป็นไปโดยชอบหรือเปล่า
แล้วใช้เวลานานไหมอ่ะ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ผู้พิพากษาเนี่ยจะทำการพิจารณา ว่าการจับกุมเนี่ยเป็นไปโดยชอบทางกฎหมายไหม
อืม
มีการคุ้มครอง มีการแจ้งสิทธิให้กับเด็กหรือเปล่า
อืม แล้วแต่ละสอนอเนี่ยเขาก็จะมีที่ปรึกษากฎหมายที่เป็นเวรอยู่แล้ว แล้วศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยเขาก็จะมีที่ปรึกษากฎหมายที่ขึ้นทะเบียนไว้กับศาลในพื้นที่ แล้วที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็จะไปนั่งร่วมตรวจสอบการจับกุมด้วย
โอ้โห ปวดหัวเลยอะ ทำไมรายละเอียดมันเยอะอย่างเงี้ย แล้วมันทำได้จริงปะ
คือถ้าไม่ทำเนี่ย ก็ถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายไง
แล้วคดีแบบนี้มันประกันตัวได้ไหมอะ
คือในคดีอาญาทุกประเภทเนี่ย เมื่อตำรวจจับกุมเขาจะมีการส่งหนังสือไปให้สถานพินิจ โดยเด็กเนี่ยต้องเป็นคนให้ถ้อยคำกับสถานพินิจ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพนักงานควบคุมประพฤติ ถึงจะมีการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและนำเสนอต่อศาล ศาลเนี่ยจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นในการประกอบ ว่าสาเหตุการกระทำผิดของเด็กเป็นยังไงพื้นฐานครอบครัวของเด็กเป็นยังไง แล้วเหล่านี้จะใช้ในการประกอบพิจารณาร่วมในการจะลงโทษแก้ไขเยียวยา เพราะว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยสุดท้ายก็ต้องออกไปสู่สังคม เขาจะ concern ในเรื่องนี้ ว่าเด็กสามารถเป็นคนดี ใช้ชีวิตในสังคมต่อไปได้ไหม
เท่าที่ฟังดู ก๊วยเจ๋งยังต้องเจออะไรอีกเยอะเลยอะ
ก็การจับกุมตัวเด็กมันแตกต่างจากการจับกุมตัวผู้ใหญ่ เขาต้องทำโดยละมุนละม่อม ต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ห้ามถ่ายรูปห้ามเผยแพร่ภาพ เพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิ ส่วนบุคคลด้วยนะ ไม่เป็นการประจานเด็ก เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวแค่เท่าที่จำเป็นห้ามใช้เครื่องพันธนาการ และไม่เป็นการกระทบต่อสภาพจิตใจของเด็ก แม้ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นผู้กระทำผิดก็ตาม